Hello everyone, you're watching ประโยคที่เป็นประโยชน์ ประโยคแรกเราไปกันเลยดีกว่าเนาะ If you take my advice, nobody gets hurt. If you take my advice, nobody gets hurt. คือถ้าเกิดว่า you อะฟังคำแนะนำของฉันนะ ก็จะไม่มีใครต้องเจ็บ ไม่มีใครจะต้องเสียใจหรอก Sentence number two, yeah. If you insist, if you insist ถ้า you ยืนกรานยืนยันจะเอาแบบนั้นนะ If you insist โอเค สมมติเพื่อนเพื่อนยืนกรานว่า เฮ้ย กินเถอะนี่ขนมนี่อร่อยนะ ไม่เอาไม่กินนะอิ่มแล้วไม่อยากกิน
No!
Come on, come on คือ
Okay.
Okay, if you insist. โอเค ถ้าเกิดว่า you จะยืนยันว่าจะให้อยากให้ฉันกินขนาดนั้นนะ กินก็ได้อะไรอย่างงี้ Sentence number three, I'm not going against you. I'm not going against you. คือไม่ได้อยากจะต่อต้านนะ ไม่ได้อยากจะดื้อ ไม่ได้อยากจะบอกว่าฉันไม่ชอบคุณ ไม่ชอบความคิดของคุณ ไม่ชอบนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะ Not like that. I'm not going against you. ฉันจะไม่ไปต่อต้าน against คือไปต่อต้านไปแบบว่าที่มันเป็นปฏิปักษ์ต่อกันอะไรประมาณนั้น Sentence number four, it needs to be fixed. It needs to be fixed. คำว่า fixed ออกเสียงให้ถูกต้องเลยนะ fixed แล้วก็ออกให้เร็วที่สุด รวบที่สุด fixed fixed. It needs to be fixed. คือมันจำเป็นต้องซ่อมแล้วล่ะ คือใช้งานต่อไปไม่ได้แล้ว มันพัง มันเจ๊งไปแล้วอะไรอย่างนี้ Last one, I feel guilty. I feel guilty. รู้สึกผิดจังเลยอะ I feel guilty. รู้สึกผิดจังเลยอะ Bye, take care.